โอเคครับ สวัสดีครับ Tanakit Airsoft ครับผม อันนี้เป็นช่วงเวลาหลังจากที่ผมอัดรีวิว เอ พี เอส เสร็จแล้วดีเวลามันค่อนข้างเหลือ ผมก็เลยอัดตัว Mp5 ที่ผมได้ลงไว้ก่อนหน้านี้มาให้ทุกคนได้ชมสักหน่อยว่าผมได้มาได้ยังไง และผมทำอะไรกับมันไปบ้างครับผม คลิปนี้จะเป็นแค่แบบ overview project เฉยๆนะครับผม เป็นการแบบพูดในในภาพรวมของโปรเจกต์นี้เกริ่นก่อนแล้วกันครับ Mp5 ตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อมือหนึ่งมา ไม่ได้ซื้อมือสองจากคนในกลุ่ม ผมไปจับได้มาจากในร้านญี่ปุ่นแห่งหนึ่ง ซึ่งมันจะค่อนข้าง random ครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไปร้านญี่ปุ่นแล้วคุณไม่เจอก็ไม่ต้องแปลกใจ แต่ถ้าวันไหนคุณไปแล้วคุณเจอก็ไม่ต้องแปลกใจเหมือนกัน มันเป็นไปได้ทั้งหมด ตัวนี้เป็น Mp5 เอ ห้า มั้ง ครับ น่าจะใช่นะ ผมไม่มั่นใจเรื่องรหัส ตัวนี้เอาเป็นว่ามันคือ Mp5 ของ Tokyomarui เป็นปืนสเปคเก่า เก่าแบบเก่าตะโกนเลยอะครับ serial number บน gearbox ถ้าผมอ่านไม่ผิด น่าจะเป็นปืนตั้งแต่ปี สองพันแปด ก็คือประมาณปี สี่ แปด สี่ เก้า สิบ ห้า เอ็ด ประมาณปี ห้าสิบเอ็ด นะครับผม ซึ่งก็ สิบ กว่าปีเข้าไปละ ซึ่งผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงยังมาอยู่ในสภาพที่แบบอย่างน้อยก็เสียหายไม่เยอะอะครับแทบไม่เป็นไรเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง วันนั้นผมได้ไกกระบอกนี้มาในสภาพเอ่อ ตัวปรับโหมดไม่มีหักไปแล้วก็ไม่มี magazine แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นสภาพตามนี้เลยนะครับผม สภาพมันค่อนข้างเก่าเลยแหละครับผมเอามาล้างเอามาขัดทำความสะอาดนิดหน่อย แล้วก็ทำ gearbox ใหม่ข้างใน ซึ่งด้วยความที่ว่าในกลุ่มผมอะมีน้องน้องเพชรมาซาแหละติดตามช่องเขาได้ครับเขามี Mp5 กระบอกหนึ่งอยู่ที่เป็นซากอยู่ ผมก็เลยซื้อเอาของเขาอะครับเพื่อมาเอาตัวปรับโหมดแล้วก็ชิ้นส่วนอีกประมาณ สองสาม ชิ้น มายำกับกระบอกนี้ให้มันยิงได้ แล้วก็หลังจากนั้นผมถึงเอา scrap เศษชิ้นส่วนจากไอ้จ๊อบเพื่อนผมอีกคนนึงที่เป็นของแต่งที่คือพอดีตอนนี้มันยกชุดแต่งของร้านเซ็ตมาใส่แล้ว ผมก็เลยเอาของเก่าของมันมาใส่ทำกันไปทำกันมาจบที่ผมยัดเฟือง สิบสาม หนึ่งแล้วก็ใส่บูทบูทเหล็ก หก มิลใช่ครับบูทตัวนี้เป็นบูทหกมิลก็เก่าอยู่เอาเอามายำใส่รวมกันเรียงชิมใหม่ลูกสูบก็ผมใช้ของที่มีครับผมแทบไม่ได้ซื้ออะไรใหม่เลยก็เสร็จแล้วมันก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับผมหลังจากที่ service มาไปสักพักหนึ่งไม่ค่อยมีอะไรมากครับก็มันเป็นปืนเก่าแต่อย่างน้อยมันก็ยังได้ถามว่าผมเจอปัญหาอะไรกับมันบ้างก็มีด้วยความที่มันเป็นพลาสติกใช่ไหมครับ Mp5 จะยึด body ด้วยน็อตสามตัว ซึ่งไอ้รูน็อตตัวเมียตัวหนึ่งอะครับของผมอะมันหักไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมยังแก้ไม่ได้ ผมก็เลยเออจับล็อกมันไว้หน่อย เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันยังดีอย่างคือมันยังมีตัวไอ้ตัวสลักอะคอยช่วยยึดให้ body มันแน่นให้มันไม่คลอนให้มันไม่หลุดออกจากกันครับผมก็ยังถือว่ายังโอเค ถ้าถามว่าตอนนี้สเปคหลังจากสเปคที่ผมได้แจ้งไปข้างต้นลูกสูบฟันเหล็กหัว nozzle ซี เอ็น ซี ลูกสูบกระบอกสูบเฟือง นอกจากนั้นผมทำอะไรไปบ้างไหมผมก็แค่เอายาง hop service ยางเปลี่ยนยาง hop แล้วก็ล้างท่อเฉยๆนอกนั้นเดิมหมดเลย ถามว่าประสิทธิภาพได้มาเป็นยังไงก็หลังจากที่ผมทำปืนเสร็จแล้วผมไม่ได้ test ผมเอาไว้ให้ตะกวงแกตัดสายตัดฟิวออกแล้วก็เดินสายตรงให้ใหม่หน่อย ตอนนั้นผมกลับมาลองมา test ดูตอนแรกมันมีปัญหาที่ว่าชุดลมผมใส่จาระบีไม่พอ มันก็เลยทำให้ความแรงแม่งตกร่วงมาเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ผมก็เลยถอดจำใจต้องถอดมันออกมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมา service ใหม่ก็คือเอาจาระบีปะเพิ่มปัญหานั้นหายความแรงขึ้นมาสามร้อยกว่าได้ผมยัดสปริงเบอร์ร้อยเข้าไปนะพอดีผมมีเบอร์ร้อยเหลืออยู่เส้นหนึ่งก็เลยเอามาใส่ดูเพราะว่าของเดิมมันติดกับลูกสูบแล้วผมเอาออกไม่ได้ครับ ผลออกมาก็เป็น Mp5 กระบอกนี้ ชุดไฟฉายเลเซอร์จริงๆไอชุดเลเซอร์ตัวเนี้ยครับมันติดมากับปืนเลย มีตัวปุ่มกดให้ แต่ถามว่าผมตอนนี้ผมใช้ไหมผมตัดระบบนี้ออกไปแล้ว เพราะว่ามันไร้ประโยชน์นะครับ ผมไม่ได้ใช้ <laughs> ผมก็เลยติดไว้สวยๆเฉยๆพานท้ายตัวนี้ให้มาเป็นท้ายเต็มนะครับผมแต่ไม่มียางปิดท้าย บางคนอาจจะหาได้ในสภาพที่ดีกว่า หรือถ้าเกิดสมมติว่าใครมีไอชุดยางปิดท้ายเหลืออยู่ สามารถบริจาคให้ผมได้นะครับผมยินดีจ่ายค่าส่งให้ตามกำลังศรัทธาตามที่ต้องการ มอเตอร์ตัวนี้เดิมๆจากโรงงานจะเป็นมอเตอร์เลดของ Tokyomarui อยู่แล้ว แต่เลดในที่นี้หมายถึงของเก่านะครับเป็นเลดตั้งแต่สมัย สิบ กว่าปีก่อน แต่ถามว่ายังใช้ได้ไหมยังใช้ได้นะครับผมสำหรับผมผมว่ามาเก็บปัดปัดฝุ่นนิดหน่อยเช็ดเช็ดนู่นนี่นั่น ก็ใช้ได้นะผมเรียงชิมใหม่ก็ประสิทธิภาพดีขึ้น แต่เลดอาจจะยังไม่สู้ปืนสมัยใหม่ได้นะครับผมเพราะว่ามอเตอร์สมัยนี้มันก็มีแรง Mp5 ก็ประมาณนี้ปืนเล็กๆน่ารักไม่มีอะไรมากทำไปใช้งบประมาณไปไม่ถึง สองพัน นะครับผมกับทั้งกระบอกนี้ ยังมีบางอย่างที่ยังหาไม่ได้ แต่ว่าโดยรวมปืนกระบอกนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้ว นะครับผม เสียบแบตนิดหน่อย semi เสียงมอเตอร์มันจะบาดหูนิดนึงนะครับ ก็อันนี้เป็น สิบสามหนึ่ง กับมอเตอร์ Tokyomarui นะครับ ก็รัวใช้ได้ ประสิทธิภาพก็ไม่แย่เลยสำหรับผมนะครับสำหรับปืนที่แบบไม่ได้ทำอะไรเทพหรือหวือหวาอะไรขนาดนั้นนะครับผมหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับบิว Mp5 ของผม ถามว่าวิธีการใช้งานปืนไฟฟ้าเป็นไงเอ่อซึ่งทุกคนที่เข้ามาดูช่องนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่า วิธีการใช้งานปืนไฟฟ้าโหลดลูกใส่ magazine ใส่แม็ก เสียบแบต กด safe แล้วกดยิง ปังปังปัง ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเกิดสมมุติผมมีโอกาสหรือว่ามีที่เดี๋ยวผมจะทำทดสอบยิงของทั้งสองกระบอก ให้ดูนะครับผมว่าประสิทธิภาพที่ผมพวกผมทำกันมามันได้เป็นยังไงบ้าง ส่วน Mp5 ตัวนี้ถามว่าผมคิดเห็นยังไงก็ปืนราคาที่แบบคือผมซื้อซากมาทำอ่ะผมก็ไม่ควรจะต้องหวังอะไรกับมันมากอยู่แล้ว แต่อย่างน้อยก็มันก็ยิงได้ โดยใช้งบประมาณไปไม่เยอะ เราจะเป็นประมาณนี้ครับผม ก็มีใครมีคำถามหรืออะไรก็เสนอมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ช่วงนี้ผมไล่อ่านคอมเมนต์หมด ถ้าใครมีอะไรสงสัยหรือต้องการความช่วยเหลือ หรืออยากได้คอนเทนต์แบบไหนก็คอมเมนต์ติดต่อมาได้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม ผมเอาเวลาไปนั่งตัดคลิปทั้งสองคลิปละ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม